สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พามาเกี่ยวข้าวได้ครับบัดนี้ เอาหลายๆคนนะครับ เด็กน้อยรุ่นใหม่อาจจะยังบ่เคยเห็นว่า เกี่ยวข้าวมันยากลำบากส่ำใดนะครับผมเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันครับ จ๊ะเอ๋นี่คือแบบที่สอง ลี่เกี่ยว วิธีที่สามครับ ใส่โล่ในการทายครับผม โอ้โล่นผมบินดีเลยครับ บินเป็นวงกลมเลยครับ สงสัยวิธีสิบ่ได้เกี่ยวครับผม ค่าจับโล่น <laughs> ฮ่า สมาชิกเข้ามานี่ครับ เกี่ยวสองคนครับ สามเดือนน่าจะเสร็จครับผม อ่ะลุยกันต่อ
อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์กันด้วยนะครับผม
ไปครับพี่น้อง ดักจอนฟ้อนไว้ครับ แต่หมู่บ้านไม่รู้สิได้ผลบ่นะครับ ไปลุ้นกันนะครับผม ไก่ยังมีชีวิตครับ อ่ะเอาไว้ครับ